เมื่อจบวิศวะลาออกจากงานมาทำเกษตร เป้าหมายวันละ ห้าร้อย บาท EP สิบสาม ห้า ข้อผิดพลาด เคยปลูกต้นอ่อนทานตะวันแล้วเจอปัญหากันมั่งไหมครับ ทำไมต้นอ่อนถึงไม่โตเหมือนที่คิดไว้ หนึ่ง คือการเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีนะครับ แล้วผมก็เจอแล้ว อัตราเมล็ดงอกคือไม่สม่ำเสมอนะครับ การโตมันควรโตเท่ากันนะครับ เมล็ดที่ไม่สดจะไม่งอกและให้ผลผลิตน้อยนะครับ หรือว่าช่วงที่เราทับถาดนะครับ มีราขึ้น อยู่ที่สภาพอากาศความร้อนกับความชื้นด้วยนะครับ เมล็ดพันธุ์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ ถ้ามันไม่งอกแล้วมันโดนน้ำมันชื้นเนี่ยแหละ มันเป็นต้นตอทำให้เกิดรา วิธีแก้ก็คือหาแหล่งเมล็ดพันธุ์ที่มันน่าเชื่อถือได้นะครับ มันเป็นล็อตสุดท้ายตอนที่ผมสั่งเมล็ดล็อตสองเลือกเมล็ดก็หาเมล็ดที่มันสดใหม่นะครับ ยิ่งหาเมล็ดทานตะวันที่ปลูกมาจากออร์แกนิกได้ ยิ่งดีเลยนะครับ เพราะมันจะเพิ่มโภชนาการให้สูงขึ้น ปัญหาที่สองก็คือการแช่เมล็ด หลายๆ คนมักข้ามขั้นตอนการล้างเมล็ดก่อนปลูกนะแต่จริงๆแล้วการแช่เมล็ดนี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด เพราะมันช่วยให้เมล็ดเรางอกไวขึ้นนะฮะ แช่เมล็ดในน้ำ หกถึงแปด ชั่วโมงให้เมล็ดบวมแล้วก็พร้อมสำหรับการงอกนะฮะ ปัญหาที่สามก็คือการให้แสงไม่เหมาะสม การปลูกต้นอ่อนทานตะวันต้องการแดดที่เหมาะสมนะครับ แต่หากให้แสงเยอะไปหรือน้อยเกินไป มันจะทำให้ต้นอ่อนของเราไม่โตนะครับ หรือเติบโตไม่ดี ตั้งแต่ช่วงที่เราทับเมล็ดนะครับ จนถึงวันที่หกเราต้องอยู่ในที่มืด ที่อากาศถ่ายเทสะดวก แสงสามารถเข้าถึงได้ลำไรลำไรนะครับ แบบไม่สว่างเกิน เพื่อให้เขายังยืดชูนะ แล้วน้ำหนักเราจะได้เยอะขึ้น แล้ววันที่หกค่อยเอาออกแดดลำไร แต่ไม่โดนตรงๆนะครับ ถ้าเขาสังเคราะห์แสงดีเกินมันจะทำให้ใบเราเขียว หมายถึงกลิ่นเขียว ตอนกินมันจะคนละเรื่องเลยนะครับ หรือว่าเราให้แสงทางอ้อมก็ได้นะครับ โดยใช้ไฟประดิษฐ์ หรือว่าไฟ แอล อี ดี สำหรับปลูกผัก ผมก็ใช้อยู่นะครับในชั้นล่างสุด วันที่หกผมก็จะย้ายเขาลงมาให้โดนไฟปลูกนะครับให้เขากลายเป็นสีเขียวอย่างเต็มที่สำหรับใครที่อยากปลูกในบ้านแต่ไม่มีพื้นที่ก็ทำแบบผมได้นะครับ คือทำเป็นชั้นวางคอนโด แล้วก็ปลูกไฟ ในกรณีที่ปลูกในบ้านนะครับ แล้วก็ไม่อยากยกถาดไปถาดมานะ มาถึงปัญหาที่สี่คือการรดน้ำ การรดน้ำมากเกินไปก็เป็นข้อผิดพลาดหนึ่งที่พบได้บ่อยเลยนะฮะ น้ำที่ขังในดินมันจะทำให้รากเน่าได้ และทำให้ต้นอ่อนทานตะวันของเราไม่โต การรดน้ำที่เหมาะสมก็คือรดน้ำในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ หรือใช้วัสดุปลูกที่มีรูเยอะๆ เพื่อช่วยระบายน้ำและเพิ่มอากาศ ผมจะมารดน้ำตอนที่สังเกตว่าดินมันเริ่มแห้งแล้วนะครับ ปัญหาที่ห้าคือการเก็บเกี่ยวไม่เหมาะสม หลายคนปล่อยให้ต้นอ่อนทานตะวันโตเกินไป มันทำให้คุณค่าทางโภชนาการลดลงนะครับ และรสชาติไม่ดีไซส์ที่ควรเก็บเกี่ยวคือ เจ็ดถึงสิบ เซน ถ้าปล่อยให้โตเกินไปมันจะขมแล้วก็ไม่สด หลังจากเราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วตอนนี้ก็มีลูกค้าสั่งมาแล้วนะครับ เมื่อวานผมไปดิวตลาดใหม่นะครับ ได้แม่ค้าผักมาหนึ่งล้าน แต่เขาให้ผมส่งในราคากิโลละแปดสิบบาท ตอนแรกผมเอากล่องแพ็กเกจไปเสนอ แต่แม่ค้าเขาบอกว่าเขาเคยสั่งมาแบบนี้แล้วมันเน่าง่าย ผมก็งงมันจะเน่าง่ายได้ยังไงวะ ขนาดของเขายังเป็นถุงมัดแกงปกติอยู่เลย แบบนั้นน่าเน่าง่ายกว่าของผมอีก
ก็ผมลองแล้ว
เกตผมมีรูระบายอากาศนะ มันจะเน่าได้ไง
วันนี้เราก็ไปส่งผักกันอีกแล้ว ไปให้แม่ค้าที่ตลาดแล้วก็
แต่คุยไปคุยมาเขาก็เอาเป็นหนึ่งกิโลนะครับเพราะมันเป็นราคาส่งให้แม่ค้าด้วยแหละขายเองปกติผมขายกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ที่ออฟฟิศนะครับ วันนี้อีกแล้วมันถูก ด้วยแหละ ใช่รถพุ่มพวงเลย
เพราะว่าเราขายให้ผู้บริโภคโดยตรงเลย แต่ก็เข้าใจได้นะครับ เพราะเขาต้องไปทำกำไรต่อ แต่ถ้าผมขายปลีก ผมจะได้คืนทุนเร็วกว่าไงก็ถือว่าช่วยแรงผมไปอีกแรงนึงก็ได้
ประเด็น โอเคครับ แปดสิบบาทนะครับ ถุงเราหมดพอดี
ไปกันต่อ ลูกค้าคนนี้น่ารักมากนะครับ
ถึงอีกที่แล้ว
สั่งหลายรอบแล้วมารับเองถึงที่
ทั้ง
พอผมไปส่งเขาก็ให้ค่าส่งผมอีก ขอบคุณที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วเจอกัน EP หน้า